ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศตลาดโนนหันเนาะ รถวิ่งกันขวักไขว่เนาะ เศรษฐกิจก็คงจะ ดีขึ้นเนาะ ดูภาพรวมแล้วก็ ผู้คนก็จับจ่ายซื้อของ มีคนเข้าร้าน ร้านค้าเยอะเนาะสำหรับ วันนี้ ตามที่เห็นร้านค้าเนาะก็ร้านค้าเขาก็เปิดเป็นปกติ ผู้คนก็ เดินเข้าเดินออกร้านค้าเนาะ ประจำ นะ ก็สินค้าก็มีเบ็ดเตล็ดเนาะเป็นสินค้าร้านโชห่วยเนาะ ก็รวมรวมฝั่งนู้นก็มีคน ซื้อของเยอะ เดินขวักไขว่เนาะสำหรับในระยะช่วงนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะมา มาซื้อของ ก็ ผู้คนมากหน้าหลายตาเนาะในการ มาซื้อจับจ่ายซื้อของเนาะ ก็ทุกคนก็ คึกคัก ในช่วง สองสามวันนี้เนาะ ก็มีของใช้ของเด็กเล่นของ เสื้อผ้ามากมาย อ่าเป็นร้านโชห่วยเนาะร้านที่อยู่ ในตลาดโนนหัน อ่าเนาะ ก็ตามราคาตามขนาด สามารถเลือกซื้อได้เนาะ ตลาดก็รถวิ่งขวักไขว่เนาะสำหรับรถ ตลาดสด ที่ตลาดสดโนนหันเนาะตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้า ฝั่งทางนี้ก็มีร้านขายของ อย่างเช่นกัน ก็ที่ตลาดก็ ช่วง นี้ก็คึกคักอยู่เนาะ ก็มีคนมาอยู่ ส่งของลงของปะไป นี่คือตลาดสด ตลาดสดโนนหันจ้าตลาดสดโนนหัน ก็อย่างที่เห็นเนาะ ยืนออเต็มหน้าตู้โทรศัพท์ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็อยู่ทุกที่เนาะ เม็ดเงินสะพัด ที่ตลาดก็คึกคัก ถ้าจะเป็นช่วงเย็นจะมีตลาดนัดเนาะทุกวัน ขายของสดบริเวณนี้จะเป็นตลาดนัด มีทุกอย่าง เรื่องอาหารการกิน ก็สำหรับบริเวณนี้เป็นด้านท้ายตลาดเนาะตอนเย็นจะมีตลาดนัด ของสด แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น อ่า หนองเนาะหนองน้ำสาธารณะ เขาเรียกว่าคูหนองโคตรบริเวณนี้เนาะ ก็จะเป็น จอกแหนเนาะมองไปเลยจะเป็นจอกแหน จอกเล็กๆกำลังจะขึ้นฝั่งนู้นนะ บริเวณนี้ก็คือแหน แหนเป็นพืชที่ ปลาเล็กชอบซ่อนอยู่เนาะจะมีกุ้งเยอะ นี่ นี่คือ บริเวณนี้เขาเรียกว่า คูหนองโคตรเนาะ บริเวณนี้เขาเรียกคูหนองโคตรเนาะ ก็นกอาบน้ำมองเห็นไหม นกเอี้ยงอยู่บริเวณนี้เนี่ย อ่านกเล่นน้ำ <laughs> ร้อนอากาศร้อนนะนกมาเล่นน้ำ ในธรรมชาติ ง่อยค้อนอยู่นะ อยู่ในบนต้นไม้เนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าคูหนองโคตรเนาะอยู่ที่ตำบลโนนหันนะ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นโดยมีจอกแหนเนาะ แล้วก็มีแหนเยอะ บริเวณนี้ อยู่ท้ายตลาด สำหรับวันพันวันนี้พามาชมความคึกคักของที่ตลาดเนาะก็ขนาดช่วงสายๆนะ วันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของทางช่องของเรา หากคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระฝากกดติดตามด้วยจ้าขอบคุณมากจ้า